เป็นตัวใหญ่อะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงเหรอคะ เออจริงเหรอคะ เออ
สีเสื้อมาให้ใหม่นะ โอ้ ก็ยังใส่ได้อยู่นะ นี่โอ้ ก็ยังใส่ได้อยู่นะ รักแล้วมันเก่าแล้ว
แล้วไป
มาใส่เสื้อเก่า
ไปเมืองไม่แล้ว <laughs> แล้วไปเมืองนอกจะซื้อให้ใหม่หรือเปล่า
สีให้ใหม่เป็นลายนี้เลยไม่เป็นลายยูนิคอร์นนี้เลยนะ
แน่ เนี่ยเหรอ จริงเหรอ
เป็นตัวใหญ่อะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงเหรอคะ เออ
เป็นตัวใหญ่อะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงเหรอคะ เออ แล้วแต่เกลทำกระเป๋าขาดนะ
โอเค
เนี่ยเห็นเห็นผลงานตัวเองยังดู เนี่ยเนี่ย เกลทำขาดนะ ทำไงดี
อืม เดี๋ยวไปซื้อเสื้อมาให้ใหม่นะ โอ้ ก็ยังใส่ได้อยู่นะ นี่
แต่มันไม่เหมือนเดิมอะเกล
มอก็ไปทำงานแบบนี้แหละ มอก็ไปทำงานแบบนี้แหละ
แย่เลย
มอต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วมา รักแล้วมันเก่าแล้ว
แล้วไป
มาใส่เสื้อเก่า
ไปเมืองไม่แล้ว <laughs> แล้วไปเมืองนอกจะซื้อให้ใหม่หรือเปล่า
สีให้ใหม่เป็นลายนี้เลยไม่เป็นลายยูนิคอร์นนี้เลยนะ
แน่ เนี่ยเหรอ จริงเหรอ
เป็นตัวใหญ่อะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงเหรอคะ เออ แล้วแต่เกลทำกระเป๋าขาดนะ
โอเค
เนี่ยเห็นเห็นผลงานตัวเองยังดู เนี่ยเนี่ย เกลทำขาดนะ ทำไงดี
อืม เดี๋ยวไปซื้อเสื้อมาให้ใหม่นะ โอ้ ก็ยังใส่ได้อยู่นะ นี่
แต่มันไม่เหมือนเดิมอะเกล
มอก็ไปทำงานแบบนี้แหละ
แย่เลย
มอต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วมา